เห็นกำแพงก็นึกยิ้มยิ้มขำๆกับที่เคยพูดไว้ว่า บางคนอยู่ในบ้านที่มีกำแพงไม่แพงไม่แพง มีรายรับแบบไม่แพงคือมีรายรับน้อยๆส่วนคนที่อยู่ในบ้านที่กำแพงแพงๆมีรายรับแพงๆเป็นคนร่ำรวยคนที่มีบ้านกำแพงไม่แพงไม่แพงก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่ากำแพงที่ไม่แพงนี่แหละเราก็ปลูกรั้วกินได้ปลูกชะอมปลูกตำลึงให้เลื้อยอยู่บนกำแพงที่มันไม่แพงแล้วก็จะได้ขายชะอมตำลึงได้เงินเข้าบ้านแบบแพงๆไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเข้าแบบแพงๆความสุขที่แสนแพงก็เกิดขึ้นได้จากการที่ไม่ต้องเป็นหนี้แพงๆด้วยการมีรายได้จากกำแพงไม่แพงไม่แพงส่วนคนที่มีบ้านกำแพงแพงๆก็อาจจะเสริมรายได้จากอะไรก็ตามทีที่เป็นเช่นวาดรูปให้เกิดความสวยงามและคนเดินผ่านไปผ่านมาก็เป็นกำไรต่อความสุขจากการที่คนได้เห็นภาพที่เป็นความสุขแบบแพงๆในความรู้สึกของจิตใจฉะนั้นคนที่มีบ้านกำแพงแพงๆกับบ้านกำแพงบ้านที่มีกำแพงไม่แพงไม่แพงก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าเราทุกคนสามารถลดรายจ่ายที่แสนแพงเป็นความสุขที่แสนแพงด้วยการไม่ต้องเป็นหนี้แบบแพงๆเห็นกำแพงก็นึกถึงคนที่มีกำแพงแพงๆและกำแพงไม่แพงไม่แพงลดรายจ่ายแพงๆก็อาจจะเป็นความสุขที่แสนแพงในครอบครัวก็ได้จริงๆนะโยม ก็ขอเป็นธรรมะยิ้มๆกับกำแพงวันนี้เจริญพร